เอ้ยเป็ดเถื่อนเนี่ยเป็ดเถื่อนเนี่ย
เดี๋ยวครับเออ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ดีครับดีครับ
เอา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  เอาเป็ดเป็ดเถื่อนวะ
ออกไปไปไป
ใคร
เป็ดเถื่อนวะ
ไปไป
ก็ได้ช่วยผมด้วย
เหี้ยโคตรเถื่อนเลยเป็ดเป็ด
ทำไม
มึงเถื่อน
ไอ้เหี้ย
เคส
เหรอมึงเถื่อนเหรอวะมึงเถื่อนเหรอวะมึงเถื่อนเหรอวะ
มึงเคยเจอไอ้สัสเคยเจอไอ้เหี้ยเป็ดล่าคนไอ้เหี้ย
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ผมโดนเป็ดอุ้มอ่ะเป็ดหรือคนวะ
มึงเคยเจอเป็ดล่าคนไอ้เหี้ย
หมี
เหี้ยเป็ดล้างทองไอ้ห่า
ใครมันอุ้มวะน่ะ
เด้เป็ดมึงมาเด้มึงมาเด้มึงมาเด้
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย เอา
ไม่เห็นอ่ะ หามันอยู่
แกเป็ดเติมเลือดดิแกเป็ดเติมเลือด
ตีตีตียิงเลยยิงเลยยิงเลย
เป็ดตายแล้วเป็ดตายแล้ว
เฮ้ยเป็ดจะตายเป็ดจะตาย
เป็ดจะตายแล้วฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยเป็ดเป็ดเติมเลือดไอ้เหี้ย
มึงตายยากจริงวะ
ฆ่ามันฆ่ามันเอามันรีเลือดอ่ะโอ้ไม่ใช่ดิมันเติมเลือดอ่ะ
เป็ดเติมเลือดไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย ออกมาแล้วไปแล้วไปแล้วกูไปละ
ไอ้สัตว์เป็ด healing factor ไอ้เหี้ย
จะตายห่าแล้ว
เดี๋ยว เฮียเป็ด
จะตายแล้ว
กูไปเติม
ไอ้เน็ต เว้ยคุยคุยคุยมึงไปไหนวะมึงไปไหนวะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว เอานี่ไง เออ
ยิงมันยิงมัน โอ้ยห่ากูคิดว่าจะแน่วีน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไหนไงเนี่ยมันอยู่หน้าโรงพยาบาล
ได้ไหม เข้าไปข้างในแล้ว
เอาค้าง
ผมไม่ไหว
เอาเหรอ มีใครได้ยินไหม มีใครได้ยินไหม
เฮ้ยทำไมเออโปรปะเนี่ยโปรปะเนี่ยรายงานได้เนี่ยบินได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ได้ไหม เออเหี้ยเลือดรีรัวๆเลยสัตว์ healing factor เหี้ย
จริงจริง เออมึงหัวจังวะเป็ด
ไอเป็ดไปไหนวะ
เหี้ย เป็ดเดดพูลเหี้ย
<laughs>
สัตว์เป็ดเดดพูลเหี้ย
เออนี่ไงนี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้ว
เออเป็ดมาแล้ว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 
มาแล้วมันมาแล้ว
เหี้ยเป็ดล้างแค้นนะว่ะไอ้เหี้ยแดกไม่หมดเว้ยมันบอกแดกกูไปเยอะ
เป็ดขี้แค้นว่ะเป็ดขี้แค้นเป็ดขี้แค้น
รอมันดีเลือด
เป็ดขี้แค้น
เหี้ยเป็ดล้างแค้นไอ้เหี้ย
เป็ดที่คอเป็ดแคสเป็ดที่แคส
เป็ดขี้แค้นเป็ดขี้แค้น มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
หามึง
มัน
เป็ดไอ้เหี้ย
ไอเป็ดจะตายแล้วไอเป็ดจะตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะตายมันจะตายแล้วเลือดมันเหลือน้อยแล้วเออมันตายไปได้เป็ดโง่ไอเป็ดโง่เออกระทืบกระทืบด้วยกระทืบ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 
มันตายมันตายควายโง่สวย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 เออโง่ เหี้ย
เออ
ตายแล้วไอ้
เอาไหนเอาไหน
เอาเลย เอาเป็ดไปทำเป็ดหน่อยเอ้ย
เอออุ้มมัน เอาไปย่างเอาไปย่าง
เอาไปต้มเอาไปต้มเออ
เออย่างดีกว่าย่างดีกว่า
เหี้ยเป็ดปักกิ่งไอ้สัส
ไปต้มไปต้มไปต้ม ไปต้มไปต้ม
ต้มก็ต้ม
ไอ้
ไป
ยี่เป็ดเดดพูลเหี้ยโคตรถึกเลยสัส
โอ้เป็ดอย่างใหญ่กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะกินได้ทั้งบ้านนาเนี่ย
ไอ้สัสเจริญเติบโตโคตรไวอ่ะ
จริงจริงจริง
เจริญเติบโตโคตรไวอ่ะ
จริง
ขายเป็ดครับขายเป็ดครับ
ไอ้เป็ดเริ่ม
กินต้มเป็ดด้วยกันไหมครับกินต้มเป็ดด้วยกันไหมครับ กินต้มเป็ดด้วยกันไหม
เป็ดปักกิ่ง
เออเปิดลงคนเปิดลงคนนึงเปิดลงคนนึง
ครับกินต้มเป็ดโอ๊ยกินต้มเป็ดด้วยกันไหมครับ
เปิดเอง
เปิดลง
ฮะ เป็ดยัดลงครับเออเป็ดตัวใหญ่เกินเข้าไม่ได้เออเนี่ย
มันเอาเข้า เดี๋ยวต้องให้ลงนี่มันไปก่อนเอายัดเข้าได้หรอเอากูมานอนทำไมล่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
วางดอกไม้จันทร์ด้วย ไปตายตาย
ไปลงเลยเออเฮ้ยเป็ดมึงอะไรของมึง
เฮ้ยนี่ไง เป็ดมันมาแล้วเป็ดมันออกมาเป็ดมันออกมา
ไอ้เหี้ยแล้วลงมาเป็นกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไส้กรอกย่างไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยเนี่ย ไอ้กอกย่าง
อะไรเนี่ยเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ไอ้สัตว์ไส้กรอกย่างไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยมันอาละวาดอยู่มันอาละวาดอีกมันอาละวาดอีก
ไอ้เหี้ยเป็ดแค้นไอ้เหี้ยเป็ดล้างแค้นไอ้เหี้ย
มันอาละวาดอีกเออ
เป็ดขี้แค้นเป็ดขี้แค้น
อาละวาดอีกยิงมันยิงมัน
จับศึกสงคราม
เดี๋ยวมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ความโง่โง่โง่เอ๋ยโง่
เอา
โอ้
อ้าว
ย
มัน
เอาเหี้ยออกเกมเลย
ไม่มันไปจุดเกิดอะมันไปจุดเกิด มันน่าจะไปจุดเกิด
ไอ้ที่เป็ดขี้แค้นไอ้เหี้ย
เอาแล้วใครมันอาละวาดอีกอะใครมันอาละวาดอีกอะ
ดูขี้แค้นหน่อยดูขี้แค้นหน่อยดูขี้แค้นหน่อย
คนไหนวะคนไหนวะ
โง่ยิงกูจังเลยชิบหาย
อุ้ยเหี้ยออกเกมเป็นคนเลย
โดนลุมไปดิ โดนลุมไปดิ
มันเป็นหนึ่งมันเป็ดอยู่ปะวะ
เป็ดออกไปแล้ว
นี่ไงไอเป็ดมาแล้วไอเป็ดมาแล้ว นี่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย
แล้ว
เอ๋ยเป็ดเอ๋ยเหี้ยเหี้ยเอ๋ยเป็ดเอ๋ยควาย
ยิงมัน
โดน
โอ้โห
เอ้ย
ออกไปอย่างไวอะกดอย่างไวอะ
รีเซ็ตโคตรไวอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดทำไมมันโหดจังวะ
ไอ้เป็ดโคตรโหดอ่ะ เป็ดเดดพูลไอ้เหี้ย
รีแฟตเตอร์ ฮิลลิ่งดิเออใช่ป่าวะผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะคุณ
Healing Factor ไอ้สัส
เออจริงจริงจริง เดี๋ยวมันจะมาเลยสักครู่เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
เอ็กเมน
เฮ้ยปิดเข้าบ้านแล้ว
นะ เฮ้ยชั้นสองชั้นสองชั้นได้ชั้นสอง
ทำไมมึงเดินไปจังวะ
ไปไหนวะ ไปไหนวะ เอาหายหาย
เดี๋ยวมันออกมาข้างนอกเชื่อมันดิ
หายแล้ว
ไม่มีวะ
ทางโอ้นี่ไงไอเป็ดอยู่นี่อยู่นี่
เหี้ยเป็ด
บันไดบันได
เพื่อนเป็นเพื่อนมันเข้าห้อง
ห้องไหนวะไหนวะ ออกไปแล้วออกไปแล้วเอ้ยเข้า
ผมบักผมบักผมบัก
ไปไหนวะ ไปไหนวะ เป็ดหาย เอากูหลง ทางออกอยู่ไหนวะ นี่ปะเออ ไหนวะ
แล้วเป็ดมันหายไปไหนวะ
ไอเป็ดอยู่ไหนวะ
เป็นหาย อ่า ครับ หาแก๊งวัยรุ่นโซแซดดีกว่า
หน้าสอนอนะ
แน่นอนใช่
นั่นไงมันอยู่บนหลังคา
เฮ้ยเหี้ยมันอยู่หลังคาเหรอ
นู่น บนหลังคาไปแล้วไปแล้ว แน่หน้าต่าง
เป็ดเหรอ
อยู่ในบ้านอยู่มันอยู่ในบ้านอยู่
หาเป็ด
มันอยู่บนหลังคามันอยู่บนหลังคา
บุกบุก
แต่ว่าทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะ
เป็ดไอ้โง่มึงอยู่ไหน
ไอเป็ดป๊อตอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยขึ้นบันไดลำบากแท้สัตว์
หลงทางเลยนะ
ผมรู้สึกว่ามัน
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ไหน
ไหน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 อยู่ห้องน้ำเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนวะ
ไอ้มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เป็ดไอ้ควายโอ้มันปิดพีพีมันปิดพีพี
อ๋อนี่ไงเนี่ย มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ปิดพีพี
เอาเป็ดโคตรป๊อตอะไอเป็ดโคตรป๊อต ไปแล้ววะ
โอ้เป็ดพีพีว่ะ
<laughs> ลุมไง สู้ไม่ไหวหรอก
มาส่งไส้กรอกไปสู้
โอ้ ไม่มีปืนเหี้ยอะไรสู้ไม่ได้หรอก
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ชอบแหละไปละบ๊ายบาย
What? What the